หากใครต้องการซื้อขาย ไอ ดี FIFA สี่ ต้องที่นี่เลย เพจรับซื้อขาย ไอ ดี FIFA สี่ by โอ๊ต บริการรับซื้อและขาย ไอ ดี FIFA สี่ มีทั้ง M ล้วนทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด ปลอดภัยไม่โกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีบริการรับดึงนักเตะขายยากและบริการโอน M อีกด้วย และที่สำคัญตอนนี้ทางเพจมีเว็บไซต์สำหรับซื้อ ไอ ดี แล้ว ชื่อเว็บไซต์ โอ๊ต Shop ใครที่สนใจสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FC Online นะครับผมวันนี้ที่ผมเราจะมาอัปเดตทีมกันนะครับก็เป็นทีม full team Real Madrid boost ปัจจุบันนะที่เราเคยรีวิวทีมกันไปเมื่อก่อนหน้านะครับเมื่อประมาณเดือนที่แล้วเนาะ เป็นคลิปนี้เลยนะขึ้นคลิปให้นะครับคลิปนี้เลยนะ นะครับผมก็มาอัปเดตทีมกันนะเพราะตอนนี้เสริมเพิ่มมาเยอะมากนะครับนะตัวโหดขึ้นหลายตัวเลยเดี๋ยวเราไปดูในทีมกันดีกว่าว่าเสริมใครมาแล้วบ้างนะครับไปดูกันไป โอเคก็นี่เลยนะเป็น full team Real Madrid boost ปัจจุบันนะครับยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับมาที่ได้ boost นะนักเตะก็ ทีมเดิมเดี๋ยวจะขึ้นให้นะเป็นประมาณนี้นะนี่คือทีมเดิมนะครับในเมื่อประมาณเดือนสองเดือนที่แล้วนะที่เราทำกัน และตอนนี้นะครับทีมปัจจุบันของเรานะครับก็เสริมตำแหน่งกลางรับมาหนึ่งคนนะครับชัวเมนี่นะครับ จากปี ดับเบิลยู ซี ยี่สิบสอง เป็นปี เอส พี แอล นะครับหน้าตัวนี้ที่เราอัปเดตขึ้นมานะครับก็บอกเลยว่าตัวนี้โหดสุดรองจาก ยี่สิบสอง ที เอส นะครับประมาณนั้น ค่าพลังอะไรก็ถือว่าดูดีเลยนะชัวเมนี่ เอส พี แอล นะครับ ได้ boost นี่คือจาก ซี เอ็ม หนึ่งร้อยสามสิบอะเป็น ซี เอ็ม หนึ่งร้อยสามสิบสอง boost ทีมเนี่ย นะครับ boost ทีมมาดริดยุคปัจจุบัน ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับโอ้โหบอกเลยว่า ของดีนะชัวเมนี่ก็ หน้าตามยังไม่เหมือนนะ เอ ไอ มันก็ดีนิดนึงไม่ดีบ้างเป็นบางช็อตแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าดีนะตัวตัดเกมเข้าบอลแน่นนะครับชัวเมนี่นะ ที่เสริมมาก็ราคาประมาณ หกแสนแปดหมื่น นะประมาณ เจ็ดแสน แล้วนะครับชัวเมนี่นะ แล้วก็แบ็กซ้ายนะครับจากเฟอร์ลองเมนดี้ ยี่สิบสอง ยู เป็น ยี่สิบเอ็ด ยู บวกแปดนะครับผม ก็อัปเกรดให้มันโหดขึ้นกว่าเดิมนะปีนั้นคือมันเป็นปีที่ เอฟ พี มันเท่ากันนะแต่ stat มันน้อยกว่าเดิมมากเลยพอปีนี้ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบนะครับพลังโคตรน่าเล่นเลยนะเฟอร์ลองเมนดี้ปีนี้นะครับ พลังแฝงก็ประมาณนี้ใส่เปิดบอลให้มันนะเพราะเปิดบอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ราคาเฟอร์ลองเมนดี้ก็แปดแสนล้านนะครับที่อัปเกรดขึ้นมานะ ตัวเก่าก็ขายไปเรียบร้อย <laughs> และตัวต่อมากองหลังครับผมจากอันโตนิโอ รูดิเกอร์ปี ยี่สิบเอ็ด ยู นะเป็น ดับเบิลยู ซี ยี่สิบสอง นะครับ บอกเลยว่าโคตรแพงนะครับ M ในเกมแล้วก็ทั้งในเกมทั้งนอกเกมนะแพงหมด <laughs> นะครับรูดิเกอร์นะครับโอ้โหแต่บอกเลยว่าเล่นจริงโหดมากนะครับ ประมาณนั้นนะ ก็ stat อันนี้คือ boost ความเร็วอะยิงความเร็วมันประมาณ ร้อยสามสิบเจ็ดแล้วใส่ฝึกพิเศษไปอีกสองเป็นร้อยสามสิบเก้าโอ้โหก็มาเหอะกองหน้าเร็วๆก็มาเหอะวิ่งทันหมดอะลูดิเกอร์นะครับ เหลืออัพ speed ต้นด้วยอีกสองเนาะก็เป็นถ้าอัพอีกสองเป็นร้อยสามสิบเจ็ดนะโหโคตรเร็วเลย <laughs> แล้วตัวแม่งใหญ่แม่งเร็วคือแบบมันชนแน่นอยู่แล้วนะลูดิเกอร์นะเถื่อนมากนะครับ นะพลังแฝงก็ใส่ให้เป็นประมาณนี้เนาะราคาเนี่ยบอกแล้วโคตรเถื่อนเลยเนี่ยได้มาราคานี้เลยสองล้าน สามแสนห้าหมื่นสองล้านล้านอ่ะโอ้โหโคตรแพงนะครับลูดิเกอร์ แต่โหดนะคุ้ม <laughs> นะประมาณนี้ที่เสริมนะครับแล้วก็ ตำแหน่งอื่นที่เหลือเหมือนเดิมหมดเลยนะจากคลิปที่แล้วนะครับโรดิโก้เบเซม่าวินิเหมือนเดิมหมด แต่ที่เปลี่ยนไปคือได้ stat แบบ full บวกแปดบวกอีกหนึ่งนะ จาก วินิ แอล ดับเบิลยู เป็นร้อยยี่สิบเก้าเพิ่มเป็นร้อยสามสิบทุกตัวนะเพิ่มหนึ่งทุกตัวเลยนะครับสำหรับ boost บวกแปดนะครับ แต่ก็สำรองมีอีกคนที่เหลือเนี่ยพวกนี้อาซาอาเซซิโออะไรอย่างนี้เหมือนเดิมนะครับวาเวเด้เหมือนเดิม ได้มาใหม่คือนี่เลยครับคาเซมิโร่นะครับยี่สิบเอ็ด ยู นะครับบวกแปดนะครับที่ได้มาเป็นสำรองกลางรับชัวเมนี่นะ จริงๆก็เล่นโดยรวมคาเซมิโร่นี่คือเก่งกว่านะครับแต่ว่า ชัวเมนี่มันเป็น boost ปัจจุบันมากกว่าคาเซมิโร่ก็ได้ boost นะเนี่ยลองใส่ให้ดู ก็ stat ร้อยสามสิบสองเหมือนกัน นะค่าพลังคาเซมิโร่ก็ประมาณนี้เลยปีนี้ข้อดีคือปีนี้มันเร็วกว่าปีอื่นเร็วกว่าปี บี ที บี เร็วกว่าปี ดับเบิลยู ซี ยี่สิบสองนะครับสำหรับคาเซยี่สิบเอ็ด ยู นะ เรื่องยิงไกลอะไรอย่างนี้ก็ดีพลังแฝงเนี่ยใช้ได้เลยยิงไกลโกงนะครับ เหลืออัพพลังยิงเนี่ยเหลืออัพค่ายิงไกลอีกสอง stat เนี่ยก็เป็นร้อยสามสิบแล้วนะครับผมสำหรับคาเซมิโร่ นะโดยรวมคือ ความเร็วเนี่ยร้อยสามสิบเห็นปะร้อยสามเอ็ดโอ้โห เป็นกลางรับที่ ใช้ได้อยู่นะ วิ่งไล่ตัดเกมได้ตัวใหญ่มงบอลเข้าปะทะแน่นยิงไกลได้นะครับคาเซมิโร่นะ จริงๆคือตัวนี้มันดีกว่าชัวเมนี่นะแต่ถ้าสมมติปีต่อไปอ่ะคาเซมิโร่มันไปแมนยูแล้วไงเราก็ต้องใช้ชัวเมนี่แทนนะที่ยืนเป็นตัวหลักนะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับทีมนี้นะครับตัวจริงตัวสำรอง ก็เหลือยิงเหลือนาโชเฟอร์นันเดสนะปี บี ที บี อะไรอย่างที่จะเสริมเข้ามามีหลายตัวคามาวินก้าก็ยังไม่มีเนาะ ก็เดี๋ยวเสริมเข้ามาในอนาคตอยู่นะครับนะ ประมาณนี้เนาะ โอเคก็เดี๋ยวไปดู team color กันนะครับ ก็มาดริดเนี่ยได้อย่างนี้อยู่แล้วนะ โอ วี อาร์ บวกสามอ่านเกมบวกสามเลี้ยงบอลบวกสามแล้วก็ได้ boost เรอัลมาดริดปัจจุบันนะครับ boost มันอยู่ได้แค่ปีเดียวนะครับปีนี้ปีเดียวเนาะ แปดคนพลังการยิงบวกสามคุมบอลบวกสามยิงไกลบวกสองปริยาบวกสองนะครับ boost มาดริดปัจจุบัน โอเคเนาะ เดี๋ยวไปดูแท็กติกทีมกัน เป็นประมาณนี้เลย ไม่รู้เหมือนเดิมหรือเปล่านะแต่น่าจะประมาณนี้แหละ แท็กติกนักเตะก็ประมาณนี้นะครับ ใช้ได้นะเล่นกันเกมรับถ้าบังคับดีๆหน่อยมันแน่นนะแต่ถ้า บังคับแบบ ไม่รู้ว่าบางช็อตก็หลุดบางช็อตก็แน่นคือถ้าเอากองหน้าลงมาช่วยคือมันจะแน่นนะประมาณนั้นนะครับแต่โดยรวมคือเล่นดีนะปีกเติมเกมดีมากนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวไปดูไฮไลท์การทำประตูของ full team Real Madrid boost ปัจจุบันทีมนี้กันนะครับว่าเสริมเพิ่มมาโหดขึ้นขนาดไหนนะครับผมไปดูกันป่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์การทำประตูของ full team Real Madrid boost ปัจจุบันกันนะครับที่เสริมทีมมานะ ว่าจะโหดขึ้นขนาดไหนไปดูกันนะครับแต่ส่วนมาก แนวรุกก็จะเป็นตัวเดิมนะแต่แนวรับก็จะโหดขึ้นนะครับประมาณนั้นเนาะ ก็ช็อตนี้เฟอร์รองเมนดี้ครับลากขึ้นมา วันนี้โครสมาที่เฟอร์รองเมนดี้ เมนดี้ดึงจังหวะแล้วไปแล้วครับวินิซิอุสหลุดมาตรงนี้แล้วเห็นเบนเซม่าปาดไปเลยเบนเซม่ายิงเรียบร้อยเลยครับผมตัวรุกก็จะเป็นตัวเดิมๆนะที่ที่เรามีอยู่แล้วแต่แม่งเก่งเหมือนเดิมนะครับผม เบนเซม่าวินิซิอุส คือแผนเนี้ยปีกสองข้างต้องเร็วแล้วคล่องมากเลยไม่งั้นจะแซงอีกฝั่งไม่ได้เนาะ นี่ช็อตนี้นะเกษมหวดเลยหวดลมนะแต่ซีดานวืด <laughs> ซีดานเซไป แล้วช็อตนี้เบนแทงมาแล้วดูโรดิโก้แซงเลยดูดิโคตรเร็วอะ แล้วโมดิต first touch มาตรงนี้ซัดเลยครับผมนะมีเหลี่ยมโอ้โหโมดิตมันเป็นตัวที่ ตัวเล็กก็จริงนะแต่เรื่องยิงเรื่องจ่ายเรื่องความพิ้วนี่คือแม่งโกงมากเลยนะ นะครับตัวเล็กก็จริงนะครับจะได้เรื่องข้อนั้นมาแทนเนาะ ตอนนี้ฝั่งเปิดมายิงติดครับเบนเซม่าช็อตสวนมาแล้ว มาให้วินิแล้วแทงเลยครับผมโรดิโก้หลุดเลยครับ หลุดอย่างนี้ก็เลือกเลยครับแล้วก็โลไดสวนทางเข้าไปครับผมโรดิโก้ ยิงประตูได้เยอะพอๆกับเบนเซม่าเลยนะโรดิโก้นะครับ ถือว่าของดีเลยนะฟูลมาดริดนี่ตัวนี้เก่งมาก ยิงหักข้อสวนเข้าไปเลย แล้วตอนนี้ฝั่งขึ้นมาครับเบอร์บาตอฟแล้วลูดิเกอร์ดักไว้ได้ครับผม ดับเบิลยู ซี ยี่สิบสอง แล้วไปแล้วโมดิต มาที่เบนเซม่าชิงไปโรดิโก้ครับหลุดแล้วครับ โรดิโก้กระชากมาล็อกหนึ่งที ย้อนมาให้เบนเซม่าแล้วโทนี่โครสสอดมาตรงนี้จ่ายให้ยิงเลยครับตามน้ำเรียบร้อยเลยครับผมโทนี่โครส แผนนี้คือ ซี เอ็ม สองคนคือมันต้องรอตรงกลางนิดนึงนะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเห็นไหมพอมันขึ้นมาก็จ่ายให้แล้วก็ยิงได้เลยนะครับผม ประมาณนั้น แล้วช็อตนี้บาเบเด้ ดักบอลได้ครับผม มาที่ชัวเมนี่ ไปลองเมนดี้ย้ายมาเล่นแบ็คขวาได้นะเล่นได้สองฝั่งแล้วแทงเลยครับถึงเบนเซม่าหลุดมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับผมปั่นเข้าไปนะครับ คือทีมนี้มันสลับกันได้คือเฟอร์ลองเมนดี้จากแบ็คซ้ายเล่นแบ็คขวาและอาราบาไปเล่นแบ็คซ้ายแทนอะไรแบบนี้ นะครับถ้าคาวาคาหัวตกประมาณนั้นมันสลับปรับเปลี่ยนกันได้หมดนะ ครับแล้วตอนนี้ฝั่งโยนข้ามมาหลุดมาสวยเลย แล้วยังไงปาดมาตรงนี้เซฟได้ครับกูตัว แล้วไปแล้วครับผมวินิซิอุสกระชากเลยครับดูความเร็วเกือบร้อยสี่สิบอะ speed ต้น ย้อนนิดนึงมาให้โทนี่โค้ชหลุดมาแล้วข้างล่างโรดิโก้สอดมาตรงนี้ก็เรียบร้อยเลยครับผมโรดิโก้นะครับ การขึ้นเกมวันนี้แผนนี้ข้อดีคือ ต้องเล่นตอนที่เขาไม่ได้แพ็คอะถ้าเขาแพ็คมันจะเล่นยากนิดนึงนะถ้าอีกฝั่งอุดแน่นๆมันจะเล่นยากนะครับเพราะมันเจาะตรงกลางไม่ได้นะครับเจาะแต่ปีกอย่างเดียวมันก็ไม่ไม่ใช่ข้อดีอะประมาณนั้นต้องเล่นตอนที่เขาแบบตัวโล่งๆประมาณนั้นเนาะ ช็อตสวนกลับหรืออะไรประมาณนี้นะครับ แล้วช็อตนี้ครับอีกฝั่งขึ้นเกมมาอยู่ ยิงฉลับครับผม กูตัวรับไม่ได้ แล้วมองหาเพื่อนครับปลายครับที่โรดิโก้ ฟาเวเด้ เป็นเซม่าชิงกันโทนี่โครสแล้วมาแล้วครับผมวินิซิอุส แทงหลุดอย่างนี้เลยครับผม วินนี้ล็อกแล้วก็ยึกยักครับผม โยกซ้ายโยกขวาให้มันหลุดสักพักมาที่โรดิโก้มีพื้นที่โลสายเข้าไปครับผม มันคมอะโรดิโก้ยี่สิบเอ็ดยูคมมากนะ ถ้าอนาคตยี่สิบสองยูมาก็ก็อยากได้แต่ว่าน่าจะแพง นะช็อตนี้อาราบาเห็นแล้ววินีวิ่งตักเลยครับผมดูดิ พอดีเป๊ะๆ first touch ไปต่อเลยแล้วก็ยังไง หาเพื่อนปาดมาถึงโรดิโก้ตรงนี้โลได้สวนเข้าไปเรียบร้อยครับผม ต้องแบบ ทำเกมเร็วอะริมเส้นมันวิ่งขึ้นดีมากนะครับต้องโยนข้ามไปริมเส้น ซึ่งริมเส้นสองข้างนี้ทั้งเร็วทั้งคล่องนะครับ โอ้โห แล้วตอนนี้เบนเซม่า ถึงจังหวะก่อนโทนี่โค้ชแล้วไปแล้ววิ่งไงไหมวิ่งแล้วก็แทงเลยครับผมวินิซิอุส วินิซิอุสกระชากไปริมเส้นปินนี้ปาดมาตรงนี้โรดิโก้ชาร์จไม่ทัน ยังได้ที่โมดิตครับมาเก็บบอลตรงนี้โยนข้ามไปวินิซิอุสแปะไม้โทนี่โค้ชยิงเรียบร้อยเลยนะครับผมโอ้โห พักอกให้ยิงสวยๆเลยโทนี่โครส สวยงาม เกมลุกมันดีนะทีมเนี้ย นะครับ อัปเกรดทีมมาก็เกมรับแน่นขึ้นเนาะได้ตัวรับที่ดีขึ้นพวกชัวเมนี่พวกลูดิเกอร์ที่ปีโหดขึ้นเนาะเฟอร์ลังมันดี้ประมาณนั้น นะครับเรื่องเกมลุกหายห่วงอยู่แล้วนะ แล้วช็อตนี้ตัดบอลได้ครับชัวเมนี่ มาให้คาวาฮาว มาให้โมดริช เบนเซม่าชิงกันครับมาถึงโรดิโก้หลุดอีกแล้วครับผมริมเส้น หลุดบ่อยมากแล้วโรดิโก้ปาดไปให้เบนเซม่ายิงลอดดากเข้าไปครับผมโอ้โหแปรนิ่มๆ ประตูหุบดากไม่ทัน <laughs> ประมาณนั้นนะครับ ความคมอ่ะคือกองหน้าก็ต้องคมไว้ก่อนนะอย่างเบนเซม่าอะไรนี่คือคมอยู่แล้วนะครับ ตัวจบอะเป็นกองหน้าตัวจบพวกเลวานพวกอะไรพวกนั้นนะเนาะ แล้วช็อตนี้วางข้ามเลยครับมาที่อาเซนซิโอ อาเซนซิโอล็อกเข้าซ้าย มาที่โมดิตเรียบร้อยเลยครับผมนะ โมดิตเป็นคนจ่ายไปนะแล้วสอดเข้ามาทำประตูนะครับผมโอ้โห เป็นคนตักข้ามให้ อาเซนซิโอนะครับ แล้วช็อตนี้ครับบาเวเด้ไหลมามาที่บาเวเด้ คาวาฮาวครับผมริมเส้น คาวาฮาวหลุดมาตรงนี้ โยนเข้าหัวเบนเซม่ามงติดแต่โมดิตยังได้ซ้ำครับผมโอ้โห นะ คาวาฮาวนี่เป็นตัวอีกตัวนึงที่เปิดบอลดีมากนะเป็นแบ็คที่เปิดบอลดีเหมือนกันฟูลมาดริดนี่คือได้เลยนะตัวนี้นะครับ แล้วช็อตนี้ฝั่งปาดมาติดครับแล้วช็อตสวนมาแล้วครับเบนเซม่า เบนเซม่าย้อนก่อนครับไม่ใช่ตัววิ่งเร็วขนาดนั้น มาที่ชัวเมนี่เห็นแล้วครับอาเซนซิโอหลุดมาแล้วมาเลยครับ first touch สวยงามล็อกหนึ่งที แล้วดึงเหลี่ยมเข้าซ้ายมีพื้นที่ปั่นโค้งๆเรียบร้อยเลยครับผมมาเซนซิโอ
Wow.
มันประมาณคล้ายๆพวก แกเรตเบลอะไรพวกนี้ที่ต้องล็อกเข้าซ้ายนะแต่พอมีพื้นที่เข้าซ้ายปุ๊บแม่งยิงหายเลยนะเซนซิโอนะ โอ้โห แล้วช็อตนี้ตักข้ามไปอีกแล้วครับโรดิโก้มาเล่นฝั่งซ้ายบ้าง นะครับโรดิโก้หลุดมา โรดิโก้ยังไงเบอร์บาตอฟหนึ่งทีโรดิโก้โยกอีกหนึ่งทีแล้วปาดมาตรงนี้อะเซนซิโอครับผมโอ้โห สวยงาม ปีกสายพิ้วเราก็ต้องโชว์ skill หน่อยนะอืม ให้แบบหลุดตัวประกบได้แล้วปาดเข้ามาข้างในนะครับ แล้วช็อตนี้ช็อตสุดท้ายแล้วนะบล็อกไว้ได้ครับไปแล้วครับ
Run.
โรดิโก้กระชากไปเลย โรดิโก้มีความเร็วโรดิโก้กระชากไปเรื่อยๆ โรดิโก้โอ้โหลากอย่างเดียว โรดิโก้ริมเส้นปาดมาถึงบาเวเด้โลไดเข้าไปครับผมนะ โอ้โหก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับไฮไลท์การทำประตูของฟูลทีมเรอัลมาดริดของเรานะที่เสริมทีมเพิ่มมานะ นะครับพวกกองหลังที่เราเสริมมาก็ทำให้แน่นขึ้นเหมือนกันนะครับแต่กองหน้าที่มีอยู่แม่งก็โหดเหมือนเดิมนะครับเกมรุกอะไรก็ยังดีเหมือนเดิม นะครับนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบใจการอัปเดตทีมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายครับ
Upside down.